เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี ศูนย์เจ็ด เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีสันเงาฉ่ำเลยสวยๆปี สองพันเจ็ด นะครับ ขายแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง บอดี้เดิมสีเดิมน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแก๊สครับ บอดี้ดีนะครับไม่เคยชนน็อตไม่เคยขยับครับช่วงล่างดีไม่มีดังกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกสภาพดีสมบูรณ์มากเดิมๆครับใช้กันอีกยาวๆแอร์เย็นภาษีไม่ขาดเล่มชุดโอนครบห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเบาะผ้าเดิมไม่ขาดครับฟูๆเลยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเกียร์ออโต้เครื่องเล่นเสียงเดิมโรงงานครับเดิมทั้งคันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่บางบอนติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมครับสำหรับเบอร์โทรผู้ขายห้องเครื่องสะอาดกิ๊บเช่นกันครับคานหน้าตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมสนิทน็อตไม่เคยขยับครับไม่เคยถอดออกมาซ่อมสีคือไม่เคยโดนชนนั่นเองนะครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมสวยสมบูรณ์มากในราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสมเหตุสมผลสภาพดีคุ้มค่าสำหรับท่านที่หารถสภาพดีไว้ใช้งานครับคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ